ถึงแล้ว สวนส้มโชคสมบูรณ์เย้ เมื่อกี้น้องพูด ไปเดี๋ยวเราไปเข้าที่พักก่อนค่ะที่พักได้เตรียม ของมาให้เราด้วยนะคะเห็นเขาบอกว่ามี welcome drink ด้วยนะคะไปเดี๋ยวไปรับประทาน welcome drink กันดูซิมีอะไรบ้าง น้องโบนัสมาสิ พาเพื่อนๆไปหน่อยสิ ผู้ใหญ่เหรอ ค่ะตอนนี้นะคะเรามาถึงที่พักของเราแล้วนะคะสวนส้มโชคสมบูรณ์แล้วก็ตรงหน้าเรานี้นะคะก็เป็น welcome drinks นะคะ welcome drink ให้กับทุกคนที่มาพักที่นี่ด้วยนะคะดูนะส้มน้ำส้มตรงนี้นะคะเป็นส้มสดๆจากสวนที่นี่เลยแล้วก็จะมีนี่คุกกี้นะคะแล้วก็ ข้าวแตนน้ำแตงโมข้าวแตนน้ำแตงโมนะคะไปน้องโบนัสชิมน้ำส้มสิสดๆจากสวนอร่อยไหม มาหนึ่งสองสาม อร่อย ยกนิ้วด้วยสิ โอ้โหดื่มไม่หยุดเลยครับดื่มไม่หยุดเลยครับ วันนี้เราได้ห้องพักหมายเลข3นะคะ นี่ ว้าวดูห้องพักสิน่ารักมากเลย ดูสิน่ารักมากเลยค่ะอันนี้ของแถม มีของแถมอยู่ในห้องด้วย ที่พักน่ารักมากเลยค่ะเป็นห้องนะคะแล้วก็มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้ครบครันเลย นะคะแล้วก็นี่ เปิดมาข้างหลังห้องจะมีประตูทะลุด้วยนะ ไปค่ะ ดูสิส ส้ม กว้างขวางมากเลยค่ะ ดูสิ เป็นวิวสวนส้มติดภูเขานะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาห้องพักนะคะที่นี่นะ ราคาห้องละ 850 บาท พักได้ 2 คนเลยนะคะ แล้วก็แต่ว่าที่นี่เนี่ย เป็นห้องน้ำรวมนะคะ รวมอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมกับเก็บส้มไปในตัวด้วยนู่น
ทุกคนช่วยคิดหน่อย ว่าเราจะทำอะไรกับส้มดี คิดออกแล้วทำน้ำส้มคั้นดีกว่า เอ้ย เอ้ยเอ้ยไม่นะไม่นะ เอ้ย ไม่นะ วิ่งได้แล้ว
นี่คือส้มที่ใครเก็บมาคะ
น้องเองน้องไปเก็บจากตรงนู้
ที่สวนส้มใช่ไหม
น
แล้วน้องจะมาทำอะไร
มาคั้นน้ำส้ม
น้ำส้ม
ใช่
ลองดูสิ นี่ที่พักของเรามีอุปกรณ์ให้คั้นส้มสดๆด้วยนะ
อันนี้ต้อง
อันนี้แม่
แกะ
มือนะ 1 2 3ไม่เป็นไรน้องกินเอง มือไม่ล้างแล้วค่ะ ใครสอนเนี่ย เก่งลูกเก่ง โอ้โห
เสร็จแล้ว
เย่อะจะให้ใครชิม
นี่
โอเค น้องโบนัสจะให้คุณแม่ชิมนะคะ มา แม่จะชิมละ นี่คือน้องโบนัสทำให้คุณแม่นะคะ
มันมีเมล็ดด้วยนะ
ไม่รู้ไม่เป็นไร อร่อยจังเลย ส้มที่นี่นะคะ แบบ หวาน อมเปรี้ยวอร่อยสดมากเลย
ไม่นึกถึงน้องเลยเหรอ ไม่เสียใครทำเนี่ย
น้องโบนัสทำให้พ่อด้วยไหม
เอาเลย
ให้พ่อ นี่ไอ้จับไอ้ตกปลา มีป่าวะลูก <laughs> มันหู้ละกะเอ้ย คนมาตกปลาอ่ะมันก็เลยบักกีนะ มันก็
โอ้โหไหนเขาดูดิ ตัวโตมากเลย โอ้โห มาดูสิน้องวัดดูดิ
เราได้ดูปลาสิลูก
โอ้โหนี่โอ้ไอปีนตกได้โอ้ย
ไอ้ปินยังมาอีกมาถามอ้ายเลยอ่ะอ้ายกินแล้วยัง เอ้ยในรถ มันจะนี่มันต้องมาลำเพราะว่า เดี๋ยวแม่ทำ นี่ดูคุณตาจะเก็บข้าวหลาม อะไร
นี่ครับข้าวหลาม
ข้าวหลามธรรมชาติ
ข้าวหลามธรรมชาติ
ภาษาอีสาน
<laughs>
แล้วแต่เราไปกับเกลือกับนมก็ได้
ถ้าเราไป
ใช่
พักที่ไหนนะแม่แล้วก็มีกิจกรรมมีข้าวหลามที่เราเผากันนะคะ โอ๊ยร้อน
เบาเกลือเม็ดมา
ลืม
เกลือเม็ดแล้วก็กับเกลือแล้วเดี๋ยวแม่กับเกลือกับเขาจิ้มนม
อืม อ๋อ
นมข้นเนี่ย
เหมือนข้าวคลุก
มูเซอร์แล้ว
เจ้า หอม หอมเขาหอมว่าหอม
หอม
หอมไม้ไผ่
บอกไหม
ความจริงแล้วบ้านที่เรามาพักไง
บ้านสวนบ้าน
บ้านสวนบ้านสวน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เราไปดูมุมของคุณพ่อกันวันนี้ มีอะไรบ้างเอ่ยวันนี้
อันนี้กระเทียมดำแกะเปลือกนะครับ ตำบลสันทรายอ่ะ
แม่บ้านตำบลสันทราย
แม่บ้านนะครับอำเภอฝาง
ไหนโชว์โชว์ซิโชว์ซิ
นี่นะครับเป็นอย่างนี้นะ
ที่แกะหน่อย
โชว์ซิโชว์ซิ
กินมันจะ
อันนี้ ชิมเลยอันนี้แกะใหม่ๆ
พ่อชิม
แกะครับอ๋อชิมเลย
อ๋อ
แก้เส้นเลือดในสมอง
กินได้ ไอ้แค่เส้นเลือดไอ้ในสมองตีบ
ไม่เคยทานไม่เคยกินเลย
ชิมรสชาติดี บาใส่แต่ง
กินมันจะมีซีอิ๊วอ่ะ
โอ้
บอ
บาแต่งกินบาทำของมันธรรมชาติของมันเลยมีครับมันมีการแต่งกินอย่างนี้สักอย่างปรุงรสสักอย่างอ่ะเป็นของมันโดยตรงยาจีน
ธรรมชาติมันอยาก
ยาจีนยาจีนอันนี้
ยาจีนยาจีน
อันนี้กระชาย
แรก กระชาย
อันนี้เอาเกลืองตองมาเนาะกระชายดำอันนี้เกลืองตองมาเนาะ
กระชายดำกระชายดำ อันนี้เพื่อ
สุขภาพ
สุขภาพอันนี้นะครับ
อันนี้แก้โรคโควิด
<laughs>
อันนี้แก้โรคโควิด
มียาแก้
อันนี้เพื่อสุขภาพ
มียาแก้โรคโค
อันนี้
เพื่อความแข็งแรงของ
วิดแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวจะลองดูนะครับ
ตัว เอาเกลืองตอง
โอเคครับ
จ้า
ครับ แค่นี้นะ
มาค่ะทานอาหารเช้าเช้านี้นะคะกับที่นี่เลยค่ะสวนส้มโชคสมบูรณ์นะคะก็มีข้าวต้มร้อนๆเป็นแบบทรงเครื่องหอมมากเลยเดี๋ยวเราจะทานข้าวเช้ากันเติมพลังแล้วเดี๋ยวเราจะไปเก็บส้มค่ะสวนส้มอยู่ข้างๆนี่เองมาค่ะเดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนอร่อยไหมยกนิ้วสิ สุดยอดเลย มดดันเฟรมนี้มาลูกมาปิดใหม่ มาค่ะ เก็บส้มกันวันนี้มีไดโนเสาร์ตัวน้อยเจ้าถิ่นของเรา นี่เป็นคนดูแลวันนี้มีคนดูแลน้องโบนัสด้วยนะมาค่ะน้องโบนัสเก็บส้มโชว์เลย โอ้โห ไกด์เรา
เอาอีกเอาอีกเอา
เก็บส้มให้ปู่เยอะๆเลยลูกไป
เลย
ฮะ
เอาไป
พอน้องโบนัสเก็บ อันนี้ลูกเก็บ แล้วปู่จะกินยังไงอะลูก ไปภารกิจเก็บให้ปู่เร็ว แล้วก็บอกปู่ว่าน้องโบนัสตัดเองมันก็ลูก แต่ให้อายช่วยตัด น้อง ใช่เขียว
ไหนดูดิ
ไหนดูสิให้พ่อดูสิ ใช้ได้ไหมน่ะโอ้โห ปู่จะได้กินส้มช้ำไหม นี่มีพี่วินเนอร์ช่วยตัดให้ด้วยเก่งมาก นี่เห็นไหมลูกใหญ่มากเลยพวงนี้เดี๋ยวแม่จะตัด นี่ โตมากเลยค่ะ อันนี้ ขนาดนี้ถ้าเราไปขายนี่ไซส์กี่กิโลเนี่ยโลเท่าไหร่เนี่ย 80 90นู่นแหละอันนี้เรามาตัดสวนที่สวนเลยโอ้โห โตมากเลย เสร็จแม่ เสร็จเรา <laughs> เสร็จเรา รอบที่สองนะตอนนี้เด็กๆถอดเสื้อหมดแล้ว
โอ้ หัวโจร
ส้มชนหัว
พี่ต้องก้มไหม
อืมที่ก้มน้องโบนัสไม่ก้มเนาะ
เจ้า โองนะคะคุณตาพามาดู
อืม
อุโมงค์สวนส้มเป็น ใบไม้เป็นกิ่งนะคะโน้มลงมาหากันนี่ที่นี่มีให้ชมด้วยส้มลูกโตๆน้องโบนัสรอดได้ไหมเอ่ย
ได้สิ ไม่ต้องก้มเลย
ทำไมแม่ต้องก้มอ่ะ
พี่ลองมาตรงนี้สิ
อืม
เอาโชว์กล้องไปโชว์กล้อง
ก็ลูกโตนะ
สู้อันนี้ไม่ได้เอาไปโชว์พ่อซินี่ลูกโต นี่หันกัน
อืม
โอ้โห โชว์กล้องสิลูกโตมากเลย
อืม
อันนี้ใหญ่กว่า
เทียบกัน อันไหนใหญ่กว่าเปรียบเทียบ เดี๋ยวมาชิมสดๆจากสวนเลยตอนนี้อ้าวตก อัน ส้มที่นี่คือส้มสายน้ำผึ้ง อำเภอฝางนะคะก็จะรู้จักกันดี หวานมากเลย ส้มสดๆจากสวนเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้ พ่อค้าตัวน้อยมาชั่งให้เราที่นี่นะคะก็มีบริการให้เก็บส้มเองอะค่ะก็ให้เราไปเลือกเองแล้วก็เอามาชั่งน้ำหนักที่นี่ก็จะ กิโลละ50 บาทนะคะลองดูซิวันนี้เราได้กี่กิโล มีคนช่วยด้วย ดูซิกี่กิโลแล้วถุงนี้ยังไม่เต็มแค่นี้ ลูกมันใหญ่มากดูสิ ให้มันได้ให้มัน3ไหมถึงไหมเอ่ย
มันอร่อยเลยอ่ะ
มันอร่อยเลยนั่นแหละถึงไหมลูก
มาอีกขนมอ่ะ
อีกนิดนึง ล้ำแล้ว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 โอเค แค่นะบอกล้ำแล้ว นี่ได้กระบุงไอถุงนี้3 โลได้อยู่แต่นี่เต็มเลย ภารกิจบอกว่าจะไปฝากใครนะน้องโบนัส ปู่ชาตินะคะไปฝากคุณปู่เลยเต็มนู่นเลยค่ะ ระวังเดินไป พี่ไปเลยครับลูก
ใช่
เรามีไกด์ด้วย น้องโบนัสได้กล่าวไว้เราจะไม่ยอมเป็นคนเดียว ค่ะจุดชมวิวของสวนส้มนะคะด้านบนเลย ไปชม
ช่วยด้วย ไม่มีใครช่วยเลย
ลูก